เป็นแบบสำหรับ splint สำหรับ ลดการเกร็งของมือในคนไข้อัมพาตครึ่งซีกนะครับ หรือเรียกว่า antispastic splint แบบที่1นะฮะ แบบที่1คือแบบที่ขึ้นพร้อมกับชิ้นของนิ้วหัวแม่มือ วาดแบบก็ไม่มีอะไรง่ายๆนะครับ เหมือนเดิม ติ๊กที่ตำแหน่งข้อมือเนาะนะครับ และติ๊กที่ตำแหน่ง MP ของนิ้วหัวแม่มือสองข้างนะครับ MP ของนิ้ว 2 และ 5 โอเค จากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรเสร็จ ทีนี้การวาด โอเคนะครับเนาะ ก็ เหมือนเดิม 2.5 ลดลงเหลือ 2 ไปเหลือ 1 เซนนะครับ แบบอันนี้จะใกล้เคียงกับแบบสปรินต์สำหรับรูมาตอยด์ โอเคนะครับ ที่ตำแหน่งของ MP ของนิ้วที่1นะครับ นักศึกษาเจาะรูเป็น วาดแบบไว้เป็น เสี้ยวครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ตำแหน่ง MP ของนิ้วที่2และ5ตรงนี้ นะครับ นักศึกษาขีดเส้น ในลักษณะแบบนี้กว้างประมาณสักครึ่งเซนนะครับ เอาไว้เจาะรู นี้เวลาเราตัดเนี่ยเราจะเจาะรูบริเวณนี้นะ กับเจาะรูบริเวณนี้นะครับ ให้เป็นรูเพื่อเอานิ้วสอดเข้าไปนะครับโอเค
ต่อไปเป็นวิธีการสาธิตการวาดแบบ Anti-Spastic Splint ลงบนแผ่นเทอร์โมพลาสติกนะ หลังจากที่เราได้แบบกระดาษเรียบร้อย เราตัดแบบกระดาษนะเราก็จะมาเจาะรูบริเวณ MP ของนิ้วโป้ง แล้วก็บริเวณ MP จากนิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยนะฮะ บริเวณ MP จากนิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยเราใช้คัตเตอร์ในการกรีดนะจะสังเกต เห็นกระดาษขาดจากกัน เราก็ใช้ดินสอ นะ ขีด ช่องบริเวณที่เรากรีดไว้ นะฮะแล้วก็ วงกลมบริเวณ MP ของนิ้วโป้ง จากนั้นก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะแต่ตอนที่เรากรีดจริง บริเวณ MP ของนิ้วชี้กับนิ้วก้อย เราจะ กรีดให้มันมีช่องออกมานิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะสอดมือเข้าไปได้ง่ายตอนที่เรานำไปขึ้นรูปกับมือคนไข้ แล้วบริเวณวงกลมตรงนี้นะเราอาจจะใช้ที่เจาะ หนังในการเจาะได้ แล้วก็ค่อยใช้กรรไกรเล็มขอบด้านข้าง หรือจะใช้คัตเตอร์ในการกรีดตั้งแต่แรกเลยก็ได้
อันนี้เป็น Dorsal hand splint แบบที่มีชิ้นของนิ้วหัวแม่มือ กับ ชิ้น ติดอยู่นะครับ เวลาขึ้นรูประวังนิดนึงอย่าให้มันยืดมากนะถ้ายืดมากแล้วมันจะ แก้ลำบากนะ เช่นเดียวกันเนาะ องศาของข้อมือนะครับองศาของ MP และองศาของ IP ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้ใส่แล้ว นะครับไม่เกิดอาการเจ็บนะฮะ เพราะว่ามันจะต้องใส่ค่อนข้างนานเนาะ เวลาขึ้นรูปไม่ต้องตกใจเนาะถ้ามันเริ่มแข็งตัวนักศึกษาก็พยายาม เซตเป็นตำแหน่งก็ได้ตอนนี้อาจารย์พยายามจะทำข้อมือก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือค่อยขึ้นรูปละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ ปีนี้เวลาขึ้นรูปกับคนไข้จริงๆจะขึ้นยากมากเนื่องจากคนไข้มีอาการเกร็งนะครับ วิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดก็คือหาคน ปกติที่มีขนาดของมือใกล้เคียงกับมือคนไข้นะครับ นักศึกษาก็ขึ้นรูปไปก่อนเสร็จแล้วค่อยไปปรับแต่งละเอียดให้เหมาะกับมือคนไข้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฟอร์มเริ่มเซ็ตตัวก็จัดการขึ้นรูปส่วนที่เหลือนะครับอาจารย์จะขึ้นนิ้วหัวแม่มือก่อนเนาะนะครับ โอเค อ่ะลองดูโอเคนะครับ โอเคเนาะดูความกระชับนะครับดูจุดกด ที่น่าจะเป็นปัญหาก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาฮิตกันแก้นะ เห็นไหมกดตรงนี้เนาะ เช็คตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะมีปัญหานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้เดี๋ยวแก้เอานะครับใช้ฮิตกันค่อยๆแก้ไปทีละนิดเนาะ ครับเรียบร้อย